โอเด โอยนอ วายนบเขินวางเกิ้งกลางเก้ากะมอม ฝูงขาคอมใส่จอมปฐมบรมสีขาบลงที่เจติยาบนสัมพุทธาพระเจติยังคุณังพระกังกังเกิงบ่เลิงอยู่คู่วางสมยังอุรังคาธาตุโยพระสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนปกรณ์พะลื่นกวมการยานสัมโพธิยา พระสมที่สกกาพระสัพพยุตตยาถ้วยฟุ้งขาจังคอมใสเพียงพร้อมมาหอมใส่มโนไม่น้อมขาบโย วายขอได้เพิงเท่าเถิงพระนิรพานขอสัพพยานพระเป็นจังหวะขาชักขาชัยยะใส่ซองให้มุมสงสารบ่เคยท่อง แนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปิ่นปันคุณแนวสิ่งอันสันยิ่งประเสริฐคู่สิ่งจังมิ่งไม้ทอบถวายย่อยืนลำลืนย่อเทิงทำอันเลิงอยู่วางทางพระนิรพานแห่งสัพพยุตตยานอันฟุ้งขามาดไม้มโนไม่จังน้อมขาบลง วาย ว่าสาธุเทิน